สวัสดีครับ วันนี้เจอปัญหาไฟฟ้าดับนะครับ เนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าเขามาปรับปรุงแก้ไขนะครับ เรามีวิธีแก้นะครับง่ายๆนะครับใช้ได้กับหลอดไฟบ้านทั่วไปนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์เราได้ด้วยนะครับ ให้หาแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 12 โวลต์นะครับ วันนี้ผมใช้อยู่ที่10ประมาณ 10 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับผม 12 โวลต์ของมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ 1 ตัวครับผม อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมใช้อยู่ที่ 500 วัตต์นะครับใช้สำหรับหลอดไฟหรือว่าในการชาร์จแบตนะครับ ในการส่องสว่างนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้เกี่ยวกับพวกมอเตอร์นะครับ ก็หากำลังวัตต์ที่เยอะกว่านี้หน่อยนะครับผมไฟตัวนี้เป็น 12 โวลต์ DC นะครับ ออกมาเป็น 230 โวลต์ AC นะครับผมใช้ได้นะครับกับไฟบ้านทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเอาขั้วของอินเวอร์เตอร์นะครับ บวกก็มาเข้าบวกตรงขั้วแบตนะครับ ลบก็มาเข้าลบนะครับผมคีบลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วหาปลั๊กที่เราใช้อยู่ในบ้านทั่วไปนะครับ มาเสียบครับเขาจะมีจุกเสียบอยู่ข้างหลังครับผม หลังจากนั้นนะครับ เปิดสวิตช์นะครับเขาจะมีสวิตช์อยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับไฟเขียวก็จะขึ้นนะครับ แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับไฟมารออยู่ที่เต้าเสียบแล้วนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ว่าไฟจะใช้ได้หรือเปล่าครับผม โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้นะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ง่ายๆนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ราคาก็ขึ้นอยู่กับวัตต์นะครับผมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมราคาขึ้นอยู่กับวัตต์นะครับถ้าวัตต์เยอะขนาดอาจจะใหญ่กว่านี้นะครับ อาจจะใช้ได้กับพวกมอเตอร์เช่นพัดลมนะครับหินเจียต่างๆนะครับผมแต่วันนี้เราใช้แค่แสงสว่างพอครับ แก้ขัดไปก่อนครับใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับชาร์จแบตของโทรศัพท์นะครับผมใช้ได้ทั่วไปครับ สามารถใช้ได้หลาย ๆ ตัวนะครับ พร้อม ๆ กันนะครับ เนื่องจากว่ากำลังโวลต์ที่ออกมานะครับ 230 โวลต์นะครับผมง่ายๆนะครับ ซื้อติดบ้านไว้ครับ อย่างน้อยจะได้แก้ปัญหาความแสงสว่างนะครับกำลังไฟจะใช้นานไม่นานนะขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ที่เราชาร์จมาจะเต็มหรือเปล่านะครับ ยิ่งไฟเต็มก็จะใช้ระยะเวลาในการใช้งานได้เยอะนะครับผม อยู่ที่แบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับ ถ้าลักษณะนี้ไฟเต็มนะครับ ใช้ได้เป็นคืนก็ไม่หมดนะครับ ไฟแค่หลอดเดียวนะครับ ไฟวันนี้นะครับ ผมใช้เป็นหลอดไฟของ LED นะครับผม แค่แสงสว่างขนาดนี้ก็โอเคนะครับ ความยาวนานของแบตเตอรี่ก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟหลายหลอดก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับผม อยู่ที่เราใช้งานด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ มีประโยชน์แน่นอน สวัสดีครับ